สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ดังนี้ค่ะ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 จัดโครงการอบรมนักศึกษากศน. หลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุเบื้องต้น โดยแบ่งเป็นโซน 3 โซน วันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 จัดโครงการการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาท ณ ศาลาประชาคมหมู่ 7 วันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 จัดการสอบการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2564 สนามสอบโรงเรียนเซกา ระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 จัดโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน การฝึกอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษา วันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 จัดโครงการอบรมนักศึกษากศน.เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล โดยแบ่งจัดเป็นโซน 3 โซน วันที่ 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 จัดโครงการ To be Number One ณ หอประชุมอำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 จัดอบรมโครงการค่ายภาษาอังกฤษ หลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยวและการบริการ โดยแบ่งจัดเป็น 3 โซน วันที่ 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 อบรมการใช้เทคโนโลยีระบบออนไลน์ โดยแบ่งจัดเป็น 3 โซน วันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 จัดอบรมโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาตั้งครรภ์ในวัยรุ่น โดยแบ่งจัดเป็นโซน 3 โซน ครูกศน.อำเภอเซกา ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์สอบปลายภาคเรียน งานภาคีเครือข่าย วันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 นางสาวสุกัญญาเมฆสงฆ์ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการกศน.อำเภอเซกา เข้าร่วมต้อนรับคณะกรรมการประเมิน ณ กศน.อำเภอบึงโขงหลง วันที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 นายสมใจบุญถึง เข้าร่วมเป็นวิทยากรโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน กศน.อำเภอเฝ้าไร่ ณ กองร้อยตชด.จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 นางสาววิมล คำเพชรดี และนางสาวจันฤดี หงคะ ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการกศน.อำเภอเซกา เข้าร่วมเป็นเกียรติการนิเทศธนาคารกองทุนชุมชน วันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการกศน.อำเภอเซกา ให้เข้าร่วมโครงการจัดการเรียนรู้ภาษาไทย เพื่อการอ่านออกเขียนได้ จังหวัดบึงกาฬ ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านไทยเสรี วันที่ 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการกศน.อำเภอเซกา เข้าร่วมเป็นเกียรติในการประเมินสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษา ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับกลุ่มจังหวัด งานการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 จัดโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ สคส.ศึกษาธิการ ส่งความสุขให้น้องปีที่ 3 ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านคำชมพู ตำบลบ้านต้อง อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ งานอื่น ๆ ระหว่างวันที่ 14-15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 นายมงคล พลาลี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ มอบหมายให้นางสาวนายนาอ้วนดี เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์สอบ EXAM กศน.อำเภอเซกา เข้าร่วมประชุมชี้แจงการดำเนินการสอบ การประเมินคุณภาพการศึกษาระดับชาติ หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-exam วันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 เข้าร่วมการอบรมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานกศน.โดยอบรมผ่านระบบออนไลน์โปรแกรม Zoom กศน.อำเภอเซกา ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ